สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่พาทุกคนไปสัมผัสกับยนตรกรรมสุดล้ำ ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีดีไซน์และความหรูหราที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ที่กำลังเป็นที่จับตามองจากทั่วโลก Hyundai Ioniq Blue รถพลังงานสะอาดที่ผสมผสานดีไซน์ทันสมัย ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีที่เหนือระดับ Hyundai Ioniq Blue ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมและความประหยัดพลังงาน ตัวรถมีดีไซน์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย เน้นความเรียบหรูแต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เส้นสายของตัวถังดูไหลลื่นสะท้อนถึงความเป็นแอโรไดนามิกขั้นสูง ที่ช่วยลดแรงต้านลมทำให้รถสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่นและประหยัดพลังงานมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างคมชัด พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ดี อาร์ แอล ที่ออกแบบให้กลมกลืนไปกับกระจังหน้า สื่อถึงความสปอร์ตและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายดีไซน์ทันสมัยพร้อมไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวที่ให้ความรู้สึกโมเดิร์น ทุกมุมของรถแสดงให้เห็นถึงความพิถีพิถันในการออกแบบ ภายในห้องโดยสารของ Hyundai Ioniq Blue ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและสบายใช้วัสดุคุณภาพสูงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกและปลอดภัยต่อผู้ขับขี่ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แสดงผลระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติแบบโซนคู่ช่วยให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกสบายในทุกการเดินทาง เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระอย่างดี ทั้งยังสามารถปรับระดับได้หลายทิศทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้เพียงปลายนิ้ว ในด้านเทคโนโลยี Hyundai Ioniq Blue มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่ผสมผสานเครื่องยนต์เบนซินประสิทธิภาพสูงเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร จี ดี ไอ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้สมรรถนะรวมที่ตอบสนองได้ทันใจ และที่สำคัญคือความประหยัดน้ำมันที่เหนือชั้น แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ของ Ioniq Blue มีความทนทานสูงและสามารถเก็บพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบการจัดการพลังงานอัจฉริยะจะเลือกใช้พลังงานจากแหล่งที่เหมาะสมที่สุดระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในทุกสภาวะการขับขี่ ด้านความปลอดภัย Hyundai Ioniq Blue มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การขับขี่ในทุกสถานการณ์ปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างของ Ioniq Blue ถูกออกแบบมาให้ซับแรงกระแทกได้ดี ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่แม้ในสภาพถนนที่ขรุขระ การควบคุมพวงมาลัยมีความแม่นยำสูง ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจในทุกโค้งทุกเส้นทาง นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco ที่เน้นความประหยัดโหมดสปอร์ตที่เพิ่มพละกำลังให้เร้าใจ หรือโหมด Normal ที่ให้ความสมดุลในทุกสถานการณ์ทำให้ผู้ขับสามารถปรับเปลี่ยนสไตล์การขับได้ตามอารมณ์และการใช้งาน ในด้านการใช้งานจริง Hyundai Ioniq Blue ถือว่าเป็นรถที่เหมาะกับชีวิตในเมืองและการเดินทางระยะไกล ด้วยขนาดที่กระทัดรัดและการออกแบบที่เน้นความคล่องตัว พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่กว้างขวางตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน ทั้งหมดนี้ทำให้ Hyundai Ioniq Blue กลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฮบริดที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วทั่วโลก ทั้งในด้านดีไซน์ที่สวยล้ำเทคโนโลยีที่ชาญฉลาดสมรรถนะที่ดีเยี่ยมและความคุ้มค่าที่ตอบสนองทั้งหัวใจของคนรักรถและสิ่งแวดล้อม หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่มีทั้งความหรูหรา ประสิทธิภาพและช่วยลดมลพิษ Hyundai Ioniq Blue คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักกับรถยนต์พลังงานสะอาดรุ่นนี้กันนะครับ